สวัสดีค่ะ เคล็ดลับการเจาะรังกระดุมและเม็ดกระดุมไม่ให้หลุดรุ่ย เวลาที่เราเจาะแซกรังดุม เราจะต้องวัดขนาดของเม็ดกระดุมทุกครั้งนะคะว่าเม็ดกระดุมที่เราจะใส่ความกว้างจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราก็มาวาดเส้นที่จะเป็นรังกระดุมค่ะ จักรที่ใช้จะเป็นจักรซิกแซกแบบธรรมดานะคะ สามารถนำปรับการทำซิกแซกได้ จากตัวนี้เราจะใช้วิธีซิกแซกทั้งเม็ดกระดุมและตัวรังกระดุม โดยใช้ตีนผีของตัวตีนผีแซกรังดุมอันเดียวเลยค่ะ จะมีเคล็ดลับในการทำพอเราแซกรังกระดุมเสร็จแล้ว ให้เราแซกเม็ดกระดุมต่อเลยค่ะ การแซกกระดุมอย่าตัดด้ายนะคะ เราแซกไปให้ครบทุกอันโดยการไม่ตัดด้ายค่ะ ต่อมาเราจะแซกกระดุมนะคะ จากซิกแซกเราจะต้องปรับใหม่ค่ะ ปรับหมุนความถี่ห่างของด้ายให้เป็นย้ำอยู่กับที่ การซิกแซกให้เป็นความกว้างเท่ากับเม็ดรูกระดุมค่ะ แซกด้านบนก่อน แล้วดึงด้ายแซกลงเม็ดข้างล่าง การแซกเราจะต้องแซกค่อมเม็ดกระดุม แล้ววกกลับขึ้นไปอีกหนึ่งครั้งค่ะ ด้ายที่ตัดเราจะไม่ตัดให้สุดนะคะ เราจะต้องเหลือหางไว้นิดนึงค่ะ แล้วเราก็ดึงด้ายให้ด้ายด้านหน้ากลับมาอยู่ด้านหลัง ตัดตะเข็บให้เหลือน้อย แล้วใช้ไฟลนค่ะ เวลาที่ทำเราจะต้องเช็คทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะใช้นิ้วลูบๆดูนะคะ จะรู้สึกได้ค่ะว่าเส้นด้ายที่โดนความร้อนจะหดเข้าไปค่ะ เวลาที่เรานำไปซักผ้า เม็ดกระดุมจะเหวี่ยงไปตามแรงของเครื่องซักผ้า จะเป็นการยืดอายุการใช้งานของเม็ดกระดุมไปอีกทางค่ะ ปลายของรังกระดุมให้เรานำเข็มหมุดมากลัดปลายไว้นะคะ วิธีทำจะทำให้ปลายเหล็กแหลมเวลาที่เราแทงผ้าจะไม่ทะลุเลยจากรังกระดุมค่ะ จะมีเข็มหมุดกั้นล็อกไว้นะคะ เวลาที่เราเจาะรังกระดุมแล้ว มักจะมีเศษด้ายหลุดลุ่ย เป็นเศษด้ายที่เราตัดแยกขาดจากกัน ส่วนนี้ให้เราพับแยกดึงตะเข็บให้ตึง ให้ตะเข็บของรูกระดุมแบะออกให้สุดเลยนะคะ แล้วใช้ไฟลนค่ะ การทำให้ทำทั้งสองด้าน เวลาที่เราทำออกมาแล้ว เราจะไม่มีปัญหาเวลาที่เราเกาะเม็ดกระดุม จะไม่มีเศษด้ายเกาะเกี่ยว ให้เนื้อผ้าตะเข็บของผ้ารั้งหรือย่นค่ะ รูกระดุมจะต้องเจาะไม่ใหญ่กว่าเม็ดนะคะ เวลาที่สวมใส่แล้ว เม็ดกระดุมจะปิดบังรังดุมค่ะ จากเย็บผ้าซิกแซกเราสามารถนำมาดัดแปลงใช้การแซกรังกระดุมโดยที่เราไม่ต้องใช้ตีนผี โดยใช้ตีนผีเดิมก็ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ การเจาะรังดุมเม็ดกระดุม